นี่ครับก็ออกมา test นะครับ test ลูกรัง นะครับมีขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการ ปฏิบัติงานของ อ่าการชุดตรวจ test ลูกรังนะครับ
กรรมการ
เออโป๊กเลยนี่ อ่ะ มาตะปูคอนกรีต
ก็ต่อตะปูครับฐานก่อนนะ
อ่าเก็บ เก็บเก็บภาพครับ
โป๊กเลย
โอ๊กนี่คือแน่นนะครับ
แข็ง
เป็น
แน่น
ศัพท์เฉพาะช่างครับ
แข็งโป๊ก
คงดีกว่าของป๋ากิอยู่หรอก
ใช้ได้ ใช้ได้
บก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 นี่
แข็ง
คุ้นเคยครับตอนเช้าผมคุ้นเคยมาก เจาะลงไปกี่เซนครับช่าง
ไม่น้อยกว่าสิบเซน
ไม่น้อยกว่าสิบเซนนะครับเนาะ
ครับ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบห้า
ไม่น้อยกว่าสิบเซนก็คือค่าเฉลี่ยก็คือสิบเซน
ครับ
ผู้ใหญ่ ฮัลโหล อ่าช่วงบ่ายช่วงบ่ายเดี๋ยวจะพามารื้อรั้ว
เดี๋ยวมันนะ อ่าฮะ
ทรายเหนียวลงเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันเจ็ดพัน
อ่าบ่ายบ่ายบ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาผู้นำแล้วก็
เจ็ดพัน
คณะกรรมการแค่นี้อ่ะนะ เคลียร์แล้วเคลียร์เรียบร้อยแล้วแต่เราพวกเรา
พันก็คือหนึ่ง
พวกเราอย่าเพิ่งไปลงมือให้พวกพี่ไปดูหน้างานด้วยเนาะ
อ่าหนึ่งกิโลแล้วกับหนึ่งพันนะครับ เจ็ดกิโลก็คือเจ็ดพัน
เออเออเออหลีก หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการวิวาทหน่อยนึงเอาแต่พวกพี่เคลียร์แล้วล่ะเคลียร์แล้วล่ะเคลียร์แล้ว ให้ผู้ใหญ่บ้านให้อะไรช่วยกันเคลียร์เอา ช่วงบ่ายเด้อ
ก็ตอกครับเอาอ่าลูกรังเดิมนะครับเอาไปเทส
หรือเลย เอารถเกตรถเกตเด้อ
ถูกต้องไหมครับ ก็ ในถาดนี้ก็จะเอาไปใส่ถุงนะครับแล้วก็
เอาตามนั้นตามนั้นไป
ผ่านการ ทดสอบทางเข้าแลบทางวิศวกรรมต่อไป
มันจะได้จบจบ แล้วไอ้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 หินคุกอ่ะ คุกอ่ะพวกเรามาบดหรือยังต้องต้องต้องบดก่อนนะพวกพี่ถึงจะมาเทสได้ เออเออเอาเอาถ้างั้น ตอนนี้กำลังเรียกลูกรังอยู่เด้อ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นไม่น่าจะเกินสามวันห้าวันเนาะ เออเออเออเอาเอาตามนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้รื้อลวด
ดูไม่ได้ก็ออก
ครับเนี่ยเป็นการร่อนทรายนะครับ เพื่อให้ได้ทรายละเอียด นะครับ โดยผ่านชั้นตะแกรง
เราเป็นไหม
ครับทำในลักษณะนี้นะครับ
เอาน้ำมวย เป็นไหม มันไม่เหลือ เหลือที่เป็นไหม ไม่ไม่เหลือ
เป็นทุกอย่าง
ครับที่เหลือก็นำไป
ไอ้นั่นมันไอ้ไอ้ไอ้ที่มัน
กลับคืนสู่ธรรมชาติครับ
โอ้ยตอนช่องเจ็ด มันน่าจะชนะ
เดี๋ยวพันเท่าไหร่
นี่นะครับก็จะเทสทั้งหมดสี่จุดนะครับค่าเฉลี่ยทรายก็ หนึ่งกิโลเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับก็ใช้เจ็ดกิโลนะครับก็ เจ็ดพัน เทสเจ็ดจุด เทสสี่จุดนะครับ ก็เอกสารตามนี้เลยครับเดี๋ยว เรามาเริ่มจุดที่หนึ่งกันเลยครับ ลักษณะหลุมก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ตามมาตรฐานของ วิศวกรรมเลยฮะ ค่าเฉลี่ยสิบเซนนะครับ
ไม่น้อยกว่า
ครับไม่น้อยกว่าสิบเซนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างตอกไปก่อนครับเดี๋ยวผมไปตอกตอนคืนเอาแล้วกันฮะ เนี่ยก็คือเป็นการปัดกวาดเช็ดถูนะครับสำหรับหลุมนะครับก็จะใช้
ลักษณะหลุมเป็นยังไงลักษณะหลุมเป็นยังไง
แปรงระบายสีนะครับปัดปัดหลุมนะครับ
ลักษณะหลุมลงดาวอังคารไหม
เพื่อ แล้วก็มาดูที่โบกนะครับโบกโบกเออเออไม่ใช่หลุมครับหลุมหลุม อ๋อลักษณะนี้นะครับ
ใหญ่ไหม
หลุม
หลุมใหญ่ไหม
โอเคครับ หัวมุดเข้าได้นะครับ นี่นะครับก็จะวัดนะครับว่า ได้
เห็นไหมเฉลี่ยเฉลี่ย
สิบเซนไหม ค่าเฉลี่ยสิบเซนหรือไม่นะฮะ
ไหม
ไหนช่าง อ่ะ เตรียมการละ
นี่นะครับสิบเซน
คมเพชรไม่ยืนนี่เนี่ยเขาถ่ายรูปไหม
โอเคครับ
ส่งให้พี่ด้วย ยืนทำงานให้อยู่
สิบเซนนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็
ผมบอกถ่ายลง
ก็เป็นการนะครับ
แทนที่
เอาทรายเข้าไปแทนที่นะครับ นะครับทราย เจ็ดพันนะครับ เข้าไปแทนที่นะครับ
กรัมนั้น
เจ็ดพันกรัมอ่า ค่ามาตรฐานค่ามาตรฐานนี่เท่าไหร่ครับทราย
กิโล
ค่ามาตรฐานของทรายที่กรอกลงไปในหลุมเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แล้วแต่มันจะเข้าไปแทนที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เกี่ยว แล้วจะเข้าแทนที่เท่าไรเหลือเท่าไหร่แล้วเราต้องเอามาชั่ง
แล้วมันจะเข้าแทนที่เท่าไหร่แล้วไปดูดูที่ผล
ครับแล้วเอาไปชั่ง
ใช่แล้วก็ทรายมาชั่งเพราะว่าเราชั่งดินแล้วใช่ไหมดินออกมาเท่าไหร่
อืมอ่ะไปื
อ ม
เดี๋ยว
โอเคนี่ครับเก็บทรายครับไอ้เก็บและเก็บเก็บผลทดสอบ
ดินออกมาเท่าไหร่ปุ๊บเราก็เอาทรายนั่นน่ะทรายนั่นมันเจ็ดมันเจ็ดเจ็ดพันใช่ไหมล่ะเราที่ที่เหลือในเนี่ยเอามาชั่งเอามันเหลืออยู่เท่าไหร่
อ่า อืมก็ก็ลบกัน
อ่า
โอเคนะครับอันนี้คือหลุมที่หนึ่งนะครับ
โตหน้าโตหน้าอมตึกไง
นะครับเสร็จแล้วก็จะเอาทรายขึ้นมาชั่งนะครับ
ดินได้เท่าไหร่ดิน
ว่าเนี่ย
ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณที่เอาดิน
ไม่ไอไอไอมวลดินมันมันจะหยาบกว่าไอ้นี่นะ
ใช่ครับ
ดินมันหนักกว่า
ใช่อันนี้มันละเอียดกว่าไงโมเลกุลมันต่างกัน
อืม อืม
เหมือนความหนาแน่นแหละเวลาเรา บดอัดแล้วก็ คูณความโน้มถ่วง
ก็ดินออกมาชั่งนะครับก็จะเหลืออยู่
หรือแกจะมาเจ
สามพัน สาม
ไปหา
นะครับก็เก็บทรายครับเก็บทรายที่อยู่ใน หลุมที่ทำการเทสนะครับเอามาล่อนนะครับล่อนเพื่อที่จะ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไปหลุมต่อไปนะครับ ลักษณะนี้นะ
อ่านตะแกรงเบอร์เท่าไหร่นะ
ไอ้ที่ยังเป็นก้อนกรวดอยู่แล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติครับ นี่ครับก็หลุมที่สองครับก็ ก็จะทำเหมือนหลุมที่หนึ่งครับขั้นตอนเหมือนกับหลุมที่หนึ่งเลยครับ ก็จะทำการเทสทั้งหมดสี่จุดนะครับ เพื่อจะหาค่า หรือผลทดสอบไปทางแลบนะครับเพื่อ ออกมาผลทดสอบทางวิศวกรรมนะครับอีกทีหนึ่ง
อันนี้ภาคสนาม
ก็ซ้ายก็เหมือนเดิมครับ เจ็ดพันนะครับยังไม่ถึงครับกำลัง ร่วงยังอยู่ ทำเหมือนเดิมครับ ทำนี้ทั้งหมดสี่จุดนะครับเหมือนเดิม นี่นะครับ พอครบทั้งสี่จุดแล้วก็ นี่ครับก็จะได้ผล เทสดินประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการจบพิธีครับ จบการเทสผลผลดินลูกรังแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ